ใครวะนั่นอ่ะ ไม่ใช่ชี้ไว้เลยนะ ใคร เฮ้ยแล้วเหมือนจะมี คนนอนอยู่ข้างในนะ ผมว่าน่าเป็นสมิงพรานในที่นอนอ่ะเฮ้ยทำไร ดูนะเหมือนมันกำลังจะกินอะไรไม่รู้อ่ะ ด้านในนะ เฮ้ย ระวังระวัง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะก็ผมเนี่ยแรกๆเนี่ยอยู่ในป่านะก็ได้ยินข่าวมาจากเพื่อนนนท์นะว่า ไอ้สมิงที่ผมขังไว้ในถ้ำเนี่ยเหมือนมันจะโดนตัวอะไรกินไม่รู้นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบขึ้นไปดูนะก็เหมือนว่า ไส้เนี่ยแบบโอ้โหเครื่องในเนี่ยออกมาหมดเลยนะเหมือนมันเข้าไปได้ไงไม่รู้นะเพราะว่าผมเนี่ยได้ปิดถ้ำแบบว่ามิดชิดเลยแต่ไอ้ตัวนั้นน่ะมันน่าจะเห็นนะแล้วก็มันน่าจะเข้าไป หรือว่าไอ้ตัววันเมื่อวานหรือเปล่าที่ผมเนี่ยได้เจอแล้วก็เดินตามมันเนี่ยมันก็ เดินหนีไปอย่างไวเลยนะมันน่าจะรู้แล้วล่ะว่าสมิงพระเนี่ยมันอยู่ด้านในนะมันก็เลยเข้าไปกินข้างในนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินทางขึ้นไปดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะไม่รู้มันน่าจะกินหมดไปแล้วล่ะเนี่ยผมเนี่ยก็มาช่วงตอนเย็นนะฝนเนี่ยตกแล้ว นี่นะหินเนี่ยเปียกหมดเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปก่อนนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้คือว่า ผมเนี่ยได้มาถึง จุดที่ผมเนี่ยได้ขัง สมิงพระไว้แล้วนะ ไม่รู้ว่า ได้ยินเสียงอะไรกันหรือเปล่า พอผมเนี่ย ได้ยินเสียงจากด้านล่างนะ นู่น ไม่รู้ว่า มีอะไร อยู่ตรงนั้นนะ เหมือนจะเป็นเสียงหมาป่าหรือเปล่า นู่นเลยด้านล่างด้านล่าง ได้ยินเหมือนเสียงมันกัดอะไรสักอย่างนะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่าเพราะว่ามันเบามาก แล้วผมได้ยินข่าวเนี่ยผมก็รีบขึ้นมาดูเลยนะ ก็ ระเบิดผมเนี่ยก็หมดไปแล้วด้วย เพราะว่าผมเนี่ยใช้ไปหลายลูกแล้วก็จุดไม่ติดเนี่ยหลายลูกมาก เนี่ย ดู ตรงนี้ก็จะเป็นหุบเขาเลยนะทุกคน เอาไงดีอะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปดูนะเหมือนจะมีตัวอะไรกินอยู่ไม่รู้ ฟังนะได้ยินชัดมากเลย เพราะว่าผมเนี่ยปิดถ้ำแล้วถ้ามันเข้าไปเนี่ยแล้วก็ผมปิดถ้ำทันเนี่ยผมจะปิดไปอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ไปเดี๋ยว เดินลงไปดูกัน โอเคนะทุกคนก็ผมเนี่ยจริงๆเนี่ยจะเข้าไปข้างในถ้ำนะแต่เรียกน้องขึ้นมานะโทรเรียกน้องขึ้นมานี่ครับชื่ออะไรนะดะ
อ่าสวัสดีครับผมชื่อด้านะครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องมาเป็นเพื่อนนะเพราะว่ามาคนเดียวเนี่ยมันจะอันตรายมากเลยนะ เสียงอะไรไม่รู้จากด้านนู้น เนี่ยก็ไม่นานเนี่ยน้องเขาเนี่ยอาจจะเปิดช่องนะทุกคน ก็ฝากไปรอติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปดูข้างในเลยไปนะ เดี๋ยวให้น้องเนี่ยถือกล้องให้นะ จะเห็นผมไม่รู้นะเพราะว่า ถ่านไฟฉายเนี่ยแบตเริ่มจะหมดแล้วนะทุกคน ไปแต่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ด้านในอะได้ยินตลอดเลย แต่ต้องมีแน่ เฮ้ย ดูจีวรดิ ใช่ไหม เฮ้ย ใครวะนั่นอะ ไม่ใช่ชี้ไม่ใช่นะ ใคร เฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนนอนอยู่ข้างในนะ ผมว่าน่าเป็นสมิงพรานในที่นอนอะเฮ้ยทำไร ดูนะเหมือนมันกำลังจะกินอะไรไม่รู้อะ ด้านในนะ เฮ้ย ระวังระวัง แล้วมีคนนอนด้านในนะประเด็น นะ เดี๋ยวรอด้านนอกนะ
ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย โหมันกินแบบเละเลยนะ มันกินหมดเลยอะสมิงพาที่โดนกินอะทุกคน เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ย ผมว่า สมิงพาเนี่ยน่าจะตายนะ แล้วมีตัวอะไรไม่รู้มากินดูดิ เละเลยอะ แล้วมันเปิดนะผมว่าน่าจะเป็นในตัวนั้นนะ ที่ผมเนี่ยเจออยู่วันนั้นแล้วก็มันมามองอะไรไม่รู้นะแล้วก็ผมเนี่ยเดินตามแต่มันวิ่งไวมาก ได้ไหมคือมาส่งใกล้ๆดิ ตัวอะไรดูให้ชัดๆดิ สมิงหรือเปล่าสมิงอีกตัวหรือเปล่าที่กินกันเองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ผมว่าน่าใช่นะ ที่มันกินกันเองนะเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวนะเจอครั้งแรกใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โคตรน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลบลบลบ มันท่องคาถาอะไรใส่ไม่รู้นะ เฮ้ย หยุด ดูมะโหเหม็นมากเลย ดู โคตรเหม็นอะ เอาไป ผมว่ามันมืดแล้วนะเหมือนจะทำอะไรมันไม่ค่อยได้ด้วย เฮ้ย มารออะไร มันหยาบมากเลยนะ ผมเนี่ยไม่ได้เอาปืนมาด้วยนะเพราะว่าปืนเนี่ยปืน หนังสติ๊กเนี่ยเหมือนจะพังอยู่นะ ดูหัวล้อดิ เยาะเย้ยจัดเลยอะ จ้ะลองมองข้างในที่มีอะไรอีกไหม ส่องไปด้านใน เหมือนมันจะกินหมดเลยอะ จ้าเอามาไป ดูมันดิ มันจะค่ำแล้วนะแล้วไฟฉายเนี่ยมันก็จะหมดนะทุกคน ผมว่า ต้องเดินทางกลับก่อนดีกว่าไม่งั้นเนี่ยถ่านไฟฉายผมเนี่ยจะหมดเอานะ ไม่ได้เตรียมอะไรไม่ได้เพราะว่ากระทันหันมากรีบขึ้นมานะแต่ดูมันเนี่ย ผมว่าพรุ่งเนี้ยมันก็น่าจะมาอีก เพราะว่า ร่างกายของสมิงเนี่ยมันยังไม่หมดนะผมว่ามันน่าจะมากินให้หมด เจอไหมดูดูดู ดูมัน ต้องขออภัยนะถ่านไฟฉายเนี่ยหมดนะทุกคน แล้วถ้ามืดเนี่ยคือผมเนี่ยจะเดินทางกลับไม่ได้ด้วย ไปรีบเดินทางกลับดีกว่าเอาได้เอามีดไป อุ๊ย เฮ้ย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 ไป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 นะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวระวังระวังระวัง เหมือน มาครั้งแรกด้วยนะน้องผมเนี่ย คือตกใจมาก ดักขึ้นได้ปะขึ้นทางนู้นนะ ถ่านไฟฉายเนี่ยหมดนะทุกคนต้องขออภัยด้วย คือ มันเนี่ยไล่เราอย่างหนักเลย ฝนก็ตกนะตอนเนี้ย ไป รีบออกจากป่าก่อนดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับผมนะเพราะว่ามีโจรป่าโจรอะไรเยอะมาก โอเคนะทุกคนผมกับน้องเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วก็คือว่าฝนเนี่ยตกหนักมากก็ตอนนี้เราเนี่ยได้เดินกลับมาถึงปลอดภัยแล้วนี่ครับก็อยู่กับน้องต้นกล้านะน้องต้นกล้าก็มารอผมแล้วอ่ะสวัสดีต้นกล้า
ครับ สวัสดีครับ
ก็ต้นกล้าเนี่ยไม่ได้ออกคลิปกับผมเนี่ยนานมากเลยนะเพราะว่าในป่าเนี่ยมีแต่อันตรายนะผมก็เลยไม่ค่อยได้พาน้องไปที่ไหนทุกคนก็นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเจอไอตัวนั้นอีกหรือเปล่านะก็ โอเคทุกคนก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกันแล้วต้นกล้า
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้เราด้วยนะครับ
โอเคทุกคนก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะก็เดี๋ยวน้องผมเนี่ยจะเปิดช่องนะทุกคนก็ฝากรอติดตามกันด้วยก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยไป